สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นชาวราศีธนูนะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีอยู่แล้ว ข้ามคลิปนี้ไปค่ะ ไม่เหมาะกับพวกคุณนะคะ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เรื่องราวเป็นเรื่องราวโดยรวมค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้หมดเลย เพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ ก็ดูเป็นแค่แนวทาง พลังงานสลับกันได้ตลอดเวลา อยากให้เป็นเรื่องราวของคุณคำถามของคุณ แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ หรือใครที่อยากเรียนอ่านไพ่นะ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปดูได้ราคาค่าครูนะ ก็เข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะอ่ะ เริ่มกันเลยนะ พลังงานอยู่ประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง คิงถือถ้วยมีคน เจ้าชู้ นะคะมีคนเจ้าชู้ มีคนใช้ความ คำพูดหรือหน้าตาเนี่ยนะใช้ สิ้นเปลืองนะแล้วมันก็มีคนที่เหมือนกับรู้สึกว่าเหนื่อยกับความรักพยายามที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองทั้งที่ยังรักนะคะพวกคุณอาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยหน้าที่การงานยังอยู่ที่ทำงานเดียวกันด้วยแต่ความรักครั้งนี้มันเหมือนเป็นความรักนะเขาก็รักคุณคุณก็รักเขาแต่มันเป็นความรักที่ไม่เท่ากันคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะหรือคุณมีครอบครัวอยู่แล้วก็มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะทีนี้ไพ่มันบอกว่า มันเป็นความรักก็จริงแต่มันเป็นความรักที่ไม่เท่ากันนะเป็นความรักที่ไม่เท่ากันนะความสัมพันธ์นี้ประคับประคองมามาหายหายไปไปกลับกลับมันมีคนถือสองมือที่ไม่ยอมเปลี่ยนอะไรไม่ยอมเลือกไม่ยอมทำนะ The High Priestess ขึ้นมามีชาวราศีมีนคนที่เป็นรักซ้อนคนที่เป็นพลังงานของการ เขาเรียกว่าอะไรคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงคนที่ใช้รูปร่างหน้าตาในการทำงานพิตตี้โคโยตี้อะไรที่มันเป็นเหมือนใช้แบบเสน่ห์เนาะแล้วก็ คนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับเชื่อในเรื่องสายมูนะเชื่อในเรื่องแบบโอ้ไปมูตรงนั้นไปมูตรงนี้นะคะเราก็เป็นคนมีเซนส์ด้วยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงพลังงานนี้มันเหมือนกับคุณเองค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็เริ่มเย็นชากับความรู้สึกนี้ค่ะทั้งที่รู้ว่ารักแหละแต่มันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ความสัมพันธ์วนวนเวียนเวียนนะเหมือนถือสองมือแล้วก็ไม่ตัดสินใจไม่เปลี่ยนแปลงอะไรสักทีนะฉะนั้นพลังงานมันค่อนข้างเหนื่อยบางคนชัดเจนเลยนะว่ามันมีบุคคลที่สามนะไพ่ใบนี้มันคือคนที่ซ้อนเข้ามาเป็นพลังงานสีเทานะ ซ้อนอยู่นะเงานะเงา ทีนี้มาดูค่ะชาวราศีธนูพลังงานของคุณ5ใบและคู่กรณีของคุณ5ใบ สวัสดีชาวส่องนะฮะชาวส่องของธนูนะพลังงานสลับกันได้นะคะดูเป็นแนวทางเท่านั้นคุณได้5ดาบ ได้ The Emperor อาจจะมีชาวราศีเมษ เข้ามาเกี่ยวข้องคนที่เป็นชาวต่างชาติมีทิฐิมีอีโก้ก็ได้อายุเยอะแล้วหรือนิสัยเหมือนคนอายุเยอะที่ชอบจัดการชอบควบคุมชอบแบบเหมือนเป็นผู้นำค่ะ The Emperor เป็นไพ่จักรพรรดิเนาะก็ลองนึกถึงดูว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นข้าราชการมียศมีตำแหน่งเป็นนักการเมือง หรือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่7ถ้วยไพ่8ถ้วย ไพ่ The Sun เนี่ย ขอขยาย The Sun ให้คุณนะ มาดูกันค่ะ มาดูเขาบ้างนะพลังงานของเขาขยายมาได้เป็น4ดาบเนี่ยฮะมาดูของเขากันบ้าง10ไม้ The Chariot เอ๊ะเหมือนชาวราศีกรกฎนี่จะไปแทบทุกราศีเลยเนาะถ้าไม่ใช่ราศีกรกฎก็เป็นทหารหรือเป็นคนที่แบบนิสัยเหมือนเอาชนะเอาเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเดินทางไปโน่นมานี่บ่อยๆนะคะขับรถขับเครื่องบินอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนที่ไปโน่นมานี่แล้วก็เป็นชาวต่างชาติได้ด้วย The World ชาวต่างชาติจริงๆแน่เลย The World นะคะแล้วก็เด็กถือดาบ3ไม้เท้า พลังงานของคุณนะชาวราศีธนูได้ไพ่5ดาบคุณรู้สึกว่าทำดีไม่ได้ดีนะ คุณทิ้งละนะทิ้งความรู้สึกนั้นละเหมือนนักรบที่แบบสู้จนเหนื่อยก็ไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้ความคำชื่นชมเยินยอยังเหมือนพูดให้รู้สึกเสียความรู้สึกอีกหรือทำอะไรให้แบบ ได้รับความเสียใจอีกนะฉะนั้นไพ่บอกว่าทำดีไม่ได้ดีขอเหอะขอทิ้งจากตรงนี้ขอก้าวเดินออกไปนะเพราะอะไรเพราะความคิดของคุณคุณรู้สึกว่ามันแย่ละคุณเริ่มมีทิฐิคุณเริ่มมีความแบบ ไม่โอเคกับสิ่งนี้เลยไม่ใช่เริ่มนะมันเป็นมาพักนึงแล้วด้วยนะคะมันเป็นมาพักนึงคุณอาจจะเจอคนที่เหมือน The Emperor ก็ได้นะ The Emperor คือคนที่แบบฉันเป็นผู้นำฉันไม่แก้ไขฉันไม่ผิดฉันไม่อะไรเลยนะฉะนั้นพูดจาก่อไม่ดีไม่อ่อนหวานไม่อ่อนโยนนะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันทำให้คุณแบบ รู้สึกแบบเคว้งแล้วอะกับความสัมพันธ์นี้นะคุณรู้สึกว่าคุณพยายามไขว่คว้ามากๆความรักที่อบอุ่นความรักที่ใส่ใจคุณพยายามทำกลับไปทำให้แต่มันไม่ได้รับจนคุณยอมแพ้นะฉะนั้นไพ่บอกว่า อดีตที่ผ่านมาคุณอาจเว้นระยะความรู้สึกออกมาแล้วนะฮะให้ความรู้สึกกับตัวเองมากกว่านะฮะออกมาแบบน้อยใจออกมาแบบ เศร้าใจนะ รู้สึกแบบ น้อยเนื้อต่ำใจนะไพ่แบบหันหลังทั้งสองใบเลยเห็นไหมคะอันนี้ก็ไปแล้วอันนี้ก็ไปนะฉะนั้นไพ่บอกว่า ยอมแล้วนะยอมหมดแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเคว้งไปหมดคว้าไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันเหมือนคุณอยู่กับตัวเองจนคุณได้คิดแล้วว่าฉันต้องเริ่มความสุขให้ตัวเองด้วยซันน่ะเหมือนคนที่ถอยออกมามาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพราะรู้ว่าทุกอย่างถ้าจะหวังจากความสัมพันธ์แบบนี้ นะมันยากมันจิตใต้สำนึกมันเป็นเจ็ดถ้วยอ่ะอันนี้ก็คือตามไพ่เลยนะถอยออกมาเนี่ยถอยออกมาถอยอดีตก็ถอยปัจจุบันก็ยอมแพ้แล้วไพ่จิตใต้สำนึกมันคือ มันคว้าไม่ได้ความรักนี้มันลอยอยู่กลางอากาศแล้วมันเป็นความรักที่เขาไม่เลือกไม่ตัดสินใจสักทีหรือว่าทำอะไรให้มันชัดเจนทั้งที่เคยพูดเคยอะไรกันไปแล้วนะฮะจนวันนี้มันเหมือนคุณเป็นเดอะซันอะ เหมือนแบบ เอาความเจ็บปวดนะฝังลงไปในดินแล้วมันงอกขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่แบบกิ่งก้านสาขามันกลับเขียวชอุ่มอ่ะมันกลายเป็นว่าเจอปัญหาจนรู้สึกว่า เอาปัญหานี้ทิ้งไปเถอะแต่มันกลับกลายเป็นว่าปัญหานี้มันทำให้คุณพอคุณวางมันลงแล้วคุณมีความสุขอะค่ะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์การเริ่มอะไรใหม่ๆเพราะว่าเริ่มแบบมีความสุขนะเริ่มแบบทำให้ตัวเองเห็นน่ะ เนี่ยอยู่เฉยๆผ่านมาเก็บตัวอยู่กับ วิเคราะห์สิ่งต่างๆมองย้อนกลับไปนู่นนี่นั่นจนทำให้คุณ ได้คิดได้รู้สึกว่าอ๋อนี่แหละนะความสุขที่แท้จริงก็คือไม่คาดหวังไม่มองย้อนกลับไปแล้วเริ่มชีวิตใหม่นะนั่นคือสิ่งที่ไพ่บอกมานะทีนี้พลังงานของเขาบ้างค่ะช่วงนี้เขาค่อนข้างเหนื่อยนะมีภาระเยอะแบกรับอะไรเยอะๆนะฮะหรือว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีหลายๆคนมีหลายๆเรื่องราวในชีวิตเขาแต่เขาเลือกที่จะไม่วางอะไรลงเลยนะคิดว่าตัวเองความคิดก็คือ The Chariot อย่างที่บอกเป็นนักรบคิดว่าตัวเองจะผ่านมันไปได้คิดว่าตัวเองจะเอาชนะได้นะฮะเรื่องราวต่างๆเนาะอาจจะงานล้นมือนะความสัมพันธ์ก็แย่แต่ก็วางไม่ได้นะฉันไพ่บอกว่า ความคิดเขาก็คือเขาจะผ่านมันไปได้นะทุกอย่าง The Chariot ฉันชนะได้นะรบเก่งกาจ The World ก็แปลว่าเคลียร์พลังงานได้จัดการได้ควบคุมได้ The World คือเคลียร์เริ่มใหม่ ไพ่ในอดีตเขาอาจจะบอกว่าการสื่อสารหรือการทำอะไรของเขาอ่ะมันมีผลกระทบนะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์วันนี้เขาอาจจะรู้แล้วว่า นะสิ่งที่เขาทำอยู่เขาได้รับผลแล้วนะฮะได้รับผลแล้วเขาทำมาในอดีตคุณหายไปเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแบบ ต้องการแก้ไขนะอะไรเงี้ยแต่ก็รู้แหละว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไม่ค่อยได้ละเพราะว่า คุณนะเป็น The Sun ละเนะคุณเขาเห็นคุณแบบอาจจะโพสต์อาจจะทำอะไรหรือคำพูดของเขาหรือการกระทำของเขาเนี่ยมันไปกระทบจิตใจของคุณจน คุณแบบเมินไปเลยแล้วก็ ดูเหมือนกับเปลี่ยนไปแล้วก็หาความสุขหรือว่าโพสต์ในสิ่งที่มีความสุขเขากลับส่องหรือว่ามองชีวิตคุณนะมองชีวิตคุณแบบ มองอยู่ไกลๆแล้วรู้ด้วยว่าความรักที่คุณให้เขาหรือการกระทำอะไรที่คุณให้เขาอะมันเหลือ3ไม้แล้วเขายังคิดว่ามันสามารถกลับมาได้นะแต่ก็รู้ว่า มันก็ยากคลอนแคลนงอนแง่นเต็มทีเหมือนบ้านที่มันเป็น3เสาอะมันจะหักลงมาเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ เขาก็ยังแอบมีความหวังนะว่า มันก็ยังแบบจะแก้ไขได้นะอะไรเงี้ย เขาเคยสื่อสารกับคุณแล้วแต่ความการสื่อสารของเขามันกลายเป็นพูดแบบ หรือทำอะไรเพื่อตัวเองอะสื่อสารออกมาแล้วก็ทำไม่ได้สื่อสารอะไรก็เป็นเหตุเป็นผลเข้าข้างตัวเองฉะนั้นมันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันห่างเขาก็รู้ตรงนี้นะคะเขาก็รู้ตรงนี้ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงเขาเองก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเขาแก้ยากแล้วนะเยอะเลยต้องแบกรับสิ่งที่ตัวเองทำไว้นะ มาดูกันนะมาดูกัน มาดูซิว่าคนคนนั้นนะคะ ชาวราศีธนูคุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับคนคนนั้นหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้หรือต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ลึกๆของคุณแล้วนะ จากมองจากไพ่อะคุณก็เหมือนพยายามอยากไปแบบ ละทิ้งความเจ็บปวดนี้ไว้อะแต่จริงๆแล้วยังอยากมีเขาไหมหรือยังอยากได้อะไรจากตรงนี้ไหมดูค่ะ ควีนถือดาบ เก้าถ้วย อัศวินดาบชัดเจนว่าคุณเจ็บมามากพอแล้วนะควีนถือดาบคือ เก็บความอ่อนแอไว้ลึกๆแล้วค่ะนะหันข้างหันหน้าหนีจากความสัมพันธ์นี้แล้วเพราะคุณรู้ว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่เจ้าชู้มากๆอิสระมากๆแล้วคุณเองก็จะหันหน้าไปเป็นแบบนั้นค่ะคือ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากเรื่องราวนี้นะเพราะว่ายิ่งอยู่ยิ่งกระทบกระทั่งยิ่งอยู่ยิ่งทำให้คุณร้อนใจก่อนหน้านี้อาจจะมีคำพูดหรือการกระทำที่รุนแรงบางคนถึงขั้น ลงไม้ลงมือนะถ้าอัศวินดาบนะฮะใช้กำลังหรือใช้คำพูดกระทบจิตใจหรือทำเรื่องราวที่ มันยากที่จะกลับมาเป็นแบบเดิมอะค่ะฉะนั้นมันใจคุณมันห่อเหี่ยวกับสิ่งนี้แล้วไม่แปลกเลยค่ะที่มันเป็นไพ่ใบนี้5ดาบก็คือเหมือนนักรบยอมทิ้งสนามรบแล้วยอมทิ้งหัวหน้าไปแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ ให้ความสำคัญนะคะไม่ได้อะไรกลับมา เอาตัวเองเข้าไปแลกนะเอาชีวิตตัวเองเข้าไปแลกแต่มันไม่ได้อะไรนะกลับมามาดูซิว่าแล้วเขาล่ะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณหรือรู้สึกนึกคิดอะไรลึกๆกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณที่เป็นอยู่ตอนนี้ เขาต้องการอะไรหรือเปล่าดูซินะขอดูหน่อยให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ควีนถือไม้ ไพ่พระ แล้วก็ The Sun โอ The Sun ไพ่คุณนะเขายังหวังว่าทุกอย่างจะกลับมาได้ดีค่ะนะกลับมาได้ดีไพ่พระเขาเลือกที่จะใจเย็นแล้วก็ รอนะไพ่บอกว่าเขามองเห็นคุณแล้วว่าคุณเริ่มมีความสุขนะนี่ก็คือไพ่ของคุณนะเริ่มมีความสุขนะคะแล้วก็เหมือนคุณปลงหรือวางเฉยกับเขาได้มากขึ้นคุณนิ่งนะคะดูแบบ เปลี่ยนไปเยอะค่ะถามว่ามองเห็นไหมมองเห็นค่ะเขามองว่าคุณดูมีความสุขหรือ ทิ้งห่างจากเขาได้เยอะนะวางเฉยเรื่องของเขาได้เยอะเลยนะคะมันเลยกลายเป็นว่านะค่อนข้างกลับมาเครียดเองนะ ขอไพ่เพิ่มหน่อยค่ะ เห็นไหมโอ้คุณมีความสุขจริงๆนะเขามองจากตรงนี้ว่าคุณเปลี่ยนไปค่ะคุณเปลี่ยนไปจนดูว่า อาจจะ ชีวิตดีขึ้นหรือหาความสุขตัวเองมากขึ้นเขาส่องชีวิตคุณนะจากไพ่ใบนี้นะคะ เขาส่องเขามองชีวิตคุณอยู่นะฉะนั้นเขาบอกว่า แต่เขาก็ยังมีความคาดหวังนะว่าทุกอย่างมันจะกลับมาได้แต่ว่าดูแล้วว่า คุณเปลี่ยนไปเยอะนะชีวิตคุณดูเปลี่ยนไปเยอะจากที่วันนั้นที่คุณเคยฟูมฟายหรืออุ๊ยนะร้องขอในสิ่งที่ อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ว่าวันนี้คุณกลับดูมีความสุขมากขึ้นนะเนาะโอ้ไพ่สวยมากนะเนี่ยนะสวยมากๆเลยเห็นเขามองคุณแล้วว่า เหมือนจากที่เนี่ยไพ่ใบนี้มันคือพระเนาะไพ่พระก็คือการตัดการปลงนะกลับมาเป็นตัวเองดูเย่อหยิ่งดูมีความเป็นตัวเองนะคุณอาจจะไม่เอาแล้วจริงๆก็ได้นะชาวราศีธนูนะ เอามาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะประจำวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 ค่ะว่ามีเกณฑ์จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเกณฑ์จะเกิดอะไรระหว่างพวกคุณนะคะตัวคุณค่ะ1ถ้วย ระหว่างพวกคุณ judgment ของเขาและใต้สำนึกของคุณค่ะ เอาละเนี่ยฮะ จะมีการกลับมาขอโอกาสค่ะเนี่ยฮะ แล้วคิดว่าคุณน่ะถึงแม้ว่าจะแสดงออกแบบแข็ง นะ แบบแข็งเลยนะแต่ รู้ว่าปัญหามันมีค่ะ8ดาบแต่คุณออกจากบ่วงนี้ไม่ได้จริงๆค่ะนะหนึ่งนะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าแวบๆเข้ามานะแต่นะไพ่บอกว่า เขาจะมีการสื่อสารมาค่ะนะใครที่รอคนที่หายไปนะแบบถึงแม้จะทำตัวแบบมีความสุขอะไรคุณก็รอนะรอทั้งที่ตุกความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าเขาจะ ไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครชัดเจนหรือแก้ปัญหาได้ชัดเจนนะ จิตใต้สำนึกมันยังมี The Lover อยู่คุณเองก็รู้นะคะนะคุณก็รู้ปัญหาแต่ไพ่ Judgment สื่อสารมาการมาขอโอกาสนะอันนี้ก็มานะระหว่างพวกคุณถึงแม้ว่าจะทำเป็นเฉยนะแต่คุณอย่างที่บอกค่ะคุณก็มีจุดอ่อนในใจอยู่ว่าก็ยังแบบ ลึกๆแล้วก็ยังแบบ ความสัมพันธ์เนาะความรู้สึกความรักเนาะฉะนั้นเดือนครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีการติดต่อหรือพูดคุยหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่เหมือนเขาจะเปิดใจหรืออะไรเงี้ยแต่คุณรู้อยู่แล้วว่าเปิดใจของเขามันก็ไม่ได้แก้ปัญหาแต่คุณก็ยังจะได้วนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะถึงแม้ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนก็ยังมีโอกาสที่จะวนลูปเข้าไปในความสัมพันธ์แบบเดิมๆค่ะเนาะนะจะกลับนะจะกลับนะเขาจะวนมาแล้วก็จะกลับเข้าไปนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนติดต่อเขาหรือเขาติดต่อคุณมันมีโอกาสได้พูดได้คุยแล้วก็ได้วนเข้าไปในความสัมพันธ์อีกค่ะนะดูซิแต่ไพ่ของเขามันขึ้น judgment เขาอาจจะเป็นคนที่สื่อสารมาก็ได้ค่ะ มาดูซิว่า CMC อีจริงอยากบอกอะไรกับคุณคะขอดูหน่อย ใบที่62บ่อน้ำแม้น้ำเต็มบ่อก็ควรใช้อย่างประหยัด บางทีเนาะ บางทีคุณก็พยายามเต็มที่นะกับเรื่องนี้แต่ว่า อย่าเอาใจ เขาเรียกว่าอะไรอย่าเอาใจกลับไปคาดหวังอะไรแบบเดิมๆมากๆนะคะถึงแม้ว่าเหมือนเขาจะมาใส่มาเต็มเดือนนี้หรือครึ่งเดือนนี้ไพ่ก็เตือนคุณนะว่าเขาอาจจะติดต่อมานะแต่ก็เตือนว่า เหมือนจะมาเต็มอะแต่คุณก็ต้องประหยัดต้องระมัดระวังตัวเองในการที่เอาความรู้สึกลงไปกับเรื่องราวพวกนี้อีกรอบหนึ่งนะก็ไม่ได้บอกให้ใครเลิกกันหรือว่าอะไรก็แค่ อย่ารักใครอย่ารักใครอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองเท่านั้นเองนะชาวราศีธนูอ่ะหลับตาซิอธิษฐานเนี่ยขอให้เทวดาประจำตัวคุณนะบอกสิ่งที่คุณควรรู้เรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวที่จะเตือนไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินสุขภาพความรักนะ หรือไพ่เตือนนะอยากบอกอะไรกับคุณเทวดาประจำตัวของชาวราศีธนู ช่วยบอกชาวราศีธนูหน่อยค่ะขอให้สื่อมาผ่านไพ่นี้นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เด็กถือเหรียญ สี่ไม้ เดอะ ไม่ใช่เดอะสินะอัศวินถือถ้วย การกลับมาในครั้งนี้นะฮะการกลับมาในครั้งนี้อาจทำให้คุณมีความหวังมีความสุขขึ้นมาอีกก็ได้นะเนาะก็ แต่นะก็อย่างที่บอกไปก็ระมัดระวังความรู้สึกค่ะเพราะอัศวินถ้วย มันไม่ได้มาใบแรกนะถ้ามาใบแรกมันคือหยุดที่คุณหยุดที่ความสัมพันธ์บางทีมันอาจจะเดินเตลิดเลยไปก็ได้นะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงนะก็มีความหวังได้มีความรักได้อย่างที่บอกค่ะนะ ก็ให้รักตัวเองมากๆแล้วกันนะฉะนั้นไพ่บอกว่าถ้าคุณทำธุรกิจด้วยทำการงานก็มีเกณฑ์ได้เงินนะมีเกณฑ์ได้เงินแต่ถ้าเป็นความรักก็ให้ระวังนิดหน่อยละกันนะเพราะว่ามันอาจจะดีแล้วเดินเลยไปอีกไปเจออะไรข้างหน้าอีกก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินนะช่วงนี้ก็ถือว่า มีโอกาสดีงานอาจจะมั่นคงขึ้นใครที่ยังไม่ได้ คิดจะเริ่มงานหรือเริ่มลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆก็สามารถลงได้ใครที่จะเปิดกิจการในช่วงนี้ก็สามารถทำได้แต่นะอย่าลงเยอะนะเพราะเด็กถือเหรียญแปลว่าเริ่มได้นิดๆหน่อยๆนะอย่าพยายามขยายอะไรที่มันเกินตัวเนาะ นะขอบคุณสำหรับการติดตามนะชาวราศีธนูพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ